สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ กับคุณครูเกษรินดิบจันทึกค่ะ ค่ะ ในวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องระบบย่อยอาหารค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
กระบวนการนะคะในการย่อยอาหารจะเริ่มต้นจากปากก่อน ซึ่งในปากเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยฟัน ฟันจะทำหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลงนะคะ แล้วก็จะมีลิ้นนะคะ ลิ้นช่วยในการคลุกเคล้าอาหาร มีต่อมน้ำลาย น้ำลายก็จะขับน้ำลายที่มีเอนไซม์อะไมเลสออกมานะคะ อะไมเลส ออกมาเพื่อช่วยช่วยในการย่อยอาหาร จะย่อยประพุจะย่อยประเภทคาร์โบไฮเดรต โดยเปลี่ยนจากแป้งให้เป็นน้ำตาล จากนั้นเมื่อเกิดการย่อยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะส่งมาที่อะไรคะ หลอดอาหาร ซึ่งก่อนที่เราจะกลืนอาหารลงไปเนี่ย อาหารจะผ่านคอหอย คอหอยก็จะส่งมาที่หลอดอาหาร หลอดอาหารก็จะเป็นยังไงคะ มีกล้ามเนื้อ ในหลอดอาหารเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อหดตัวคลายตัวเพื่อบีบให้อาหารเคลื่อนที่ไปสู่กระเพาะอาหารนั่นเอง อ่า นี่นะคะ กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารคือบริเวณนี้ กระเพาะอาหารเนี่ยจะมีน้ำย่อยนะคะ เรียกว่าเอนไซม์เปปทีน อ่า เปปซินนะคะ ซึ่งจะออกมาย่อยพวกโปรตีน อ่า เมื่ออาหารถูกย่อยที่กระเพาะอาหาร กล้ามเนื้อของกระเพาะอาหารเนี่ยก็จะหดและคลายตัว เพื่อคลุกเคล้าอาหารกับเอนไซม์จนมีลักษณะเป็นของเหลวคล้ายๆซุป แล้วก็จะส่งไปที่ลำไส้เล็กค่ะ จากนั้นจะส่งมาลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการรับน้ำดีจากตับนะ รับน้ำดีจากตับ ลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กนะคะ จะทำหน้าที่รับน้ำดีจากตับ และเอนไซม์จากตับอ่อน อ่า จากตับอ่อน ลำไส้เล็กเนี่ย ก็จะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารทุกประเภท เพื่อเข้าสู่กระแสเลือดและส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย โดยอาหารเกือบทุกชนิดจะทำหน้าที่ดูดซึมที่ลำไส้เล็กทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นก็จะขับกากอาหารที่ไม่สามารถย่อยได้แล้วเนี่ยมาที่ลำไส้ใหญ่ อ่ะ ลำไส้ใหญ่นะคะ จะไม่มีการย่อยแต่มีการดูดซึมน้ำเกลือแร่ ไม่มีการย่อยนะคะ ไม่มีการย่อยแต่มีการดูดซึม น้ำ เกลือแร่และวิตามินเข้าสู่ร่างกายของเรา จากนั้นเมื่อดูดซึมหมดแล้วก็จะส่งมาที่ อะไรคะ ส่งมาที่ ทวารหนัก ซึ่งทวารหนักเนี่ยจะทำหน้าที่ในการขับของเสียออกจากร่างกายในรูปของอุจจาระนั่นเองนะคะ ในรูปอุจจาระ นั่นเองนะคะ
เราก็ทราบไปแล้วใช่ไหมคะว่าในระบบย่อยอาหารเนี่ยประกอบไปด้วยอวัยวะใดบ้างนะคะ เราลองมาทบทวนกันดูก่อนนะคะ หนึ่ง ปาก สอง หลอดอาหาร สาม กระเพาะอาหาร สี่ ลำไส้เล็ก ห้า ลำไส้ใหญ่ หก ทวารหนัก อันนี้ก็คือสิ่งที่ทำหน้าที่หลักๆนะคะ ในการย่อยอาหารของเรา นักเรียนอย่าลืมทบทวนนะคะ กลับไปทบทวนแล้วก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ สวัสดีค่ะ